สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับลุงหน่องวิศวกรนอกเวลาครับกับช่องโกโก้จันครับ วันนี้เป็นวันหยุดของหน่องเนาะหน่องก็มาเก็บ หม่อนนะวันนี้เนาะ สวนหม่อนข้างหลังลุงหน่องนะมันมันเริ่มมีสุกเยอะแล้วเนาะลุงหน่องก็เลยมาเก็บเนาะวันนี้ก็เลยจะมาอธิบายนะว่าหม่อนที่หน่องปลูกมันเป็นยังไงบ้างนะมีหลายกี่มันมีกี่สายพันธุ์เนาะถ้าแต่ละพันธุ์เป็นยังไงนะทุกคน ข้างหน้านะครับทุกคน แต่ลุงหน่องจริงปลูกหม่อนเอาไว้เนาะจริงๆอยากตั้งอยากให้มันเป็นอุโมงค์หม่อนนะก็เลยปลูกเป็นแถวเรียงๆแบบนี้นะ มีความตั้งใจว่า อยากให้ตรงนี้เป็นทางเข้าสวนนะ แล้วก็แบบเป็นอุโมงค์เนาะแล้วก็เดินผ่านตรงนี้ไปนะแล้วอุโมงค์เป็นหม่อน แล้วค่อยๆเข้าไปใน ด้านในตรงนี้นะก็เลยปลูกหม่อนเป็นแถวไว้ นะครับ แต่กว่าที่จะได้เป็นอุโมงค์หม่อนนะครับวันนี้เราได้ หม่อนที่กินได้เยอะแยะเลยทุกคนดูสินะ หม่อนเราก็สุกเยอะมากเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะมีสุกเยอะมากวันนี้จะมาเก็บหม่อนมาอีกรอบนึงแล้วเนี่ยทำคลิปไปหลายรอบแล้วเนี่ยว่าเก็บหม่อนกิน มันไม่หมดสักทีไงมันเยอะมากเลยทุกคนดูสินะครับก็เลยอยากอธิบายนะว่าหม่อนที่เรามาปลูกอ่ะมันมีกี่สายพันธุ์เนาะ แล้วมันแต่ละสายพันธุ์มันต่างกันยังไงนะ เริ่มที่ข้างหน้าเลยก็ได้ครับทุกคนข้างหน้าเนี่ยที่มีลูกเยอะๆเนี่ยครับเป็นหม่อนสายพันธุ์เชียงใหม่หกสิบนะทุกคน เป็นสายพันธุ์ที่นิยมในประเทศไทยนะแล้วก็น่าจะมีมามันมีมานานแล้วแหละลูกดกมากๆเนาะ ก็ลักษณะของใบเขาก็จะเป็นใบแบบมันๆอย่างนี้นะเรียบๆมันๆเนาะ แล้วลูกเขาแบบนี้นะ มันมันมันจะกลมเม็ดกลมๆแล้วก็ไม่ได้ยาวมากนะทุกคน แต่รสชาตินี่โอ้ยหลุดมือเนาะเดี๋ยวจะเก็บชิมเลย นี่ร่วงก็กินได้นะครับ นะครับร่วงกินได้นะ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวจะชิมสักหนึ่งลูกเนาะทุกคนนี่ นี่เอามาว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวจะบอก เอาแบบถ้าดำๆอย่างนี้เลยนะเราชิมนะฟังเสียงนะ รสชาติมันจะมีความ หวานๆแต่ว่าติดเปรี้ยวๆนิดๆนะ คือถ้าเกิดมามาทำแยมอ่ะ น่าจะอร่อยนะทุกคน ถ้าสายพันธุ์นี้นะ เนี่ยลองจะปลูกประมาณเป็นแถวอย่างเงี้ย ประมาณสักสี่สิบต้นได้นะที่ปลูกไว้เนี่ยเป็นแนวแบบนี้ นะครับนี่นี่คือสายพันธุ์เชียงใหม่หกสิบเนาะก็จะออกลูก ดกทุกต้นต้นก็ใหญ่แบบนี้มีหมดเลยนี่ อันนี้ก็ ลองกินดู มันจะออกแบบหวานหวาน ติดเปรี้ยวนิดๆแต่ก็อร่อยครับทุกคนดูดิ ดกมาก เห็นไหม ทั้งต้นเลย ทีนี้มาดูอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะน้องจะพามาดูเนาะ เนี่ยเราจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะนี่ต้นที่มันไม่ค่อยโตเนี่ย เขาเรียกว่าสายพันธุ์ออสตุกีนะทุกคนมาจากตุรกีนะ ใบมันจะไม่เหมือนนะถ้าจับเนี่ยใบมันจะแบบ ใบมันจะหยิกๆหน่อยๆหยาบๆนิดๆถ้าจับดูเนี่ยใบมันจะ ไม่ได้ลื่นๆเหมือนเหมือนเชียงใหม่หกสิบเนาะ มันจะไม่ค่อยโตนะที่น้องปลูกนะ แต่จริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องการดูแลด้วยแหละส่วนหนึ่งเนาะเพราะมันมีบางต้นที่โตนะ แต่พาไปดูต้นที่โต นี่ข้างหน้าคือต้นที่มันโตนะทุกคนนี่ เห็นไหมใบมันจะแบบหยักๆหน่อย นี่ออสตุกีนะ ผลที่มันยังไม่สุกนี่มันจะออกชมพูชมพูแบบนี้ นี่ออสตุกีนะ นี่รสชาติเป็นยังไงอะครับ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะหา หาที่มันดำหน่อยนึงมันจะได้หวานนี่อันนี้ แต่จะติดแดงๆนิดนึงนะลองดูลูกนี้นะ ตรงนี้นะ ดูรสชาติเป็นยังไงเทียบนะอันนี้คือยังมีสีที่ผสมนะ มันจะ ติดเปรี้ยวน้อยกว่านะ หน่องว่านะติดเปรี้ยวน้อยกว่ามันต้นนี้ ที่เป็นออสตูกี ที่สุกมากกว่า มีไหม อ่ะอันนี้สุก ดูซิว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง อืม ออสตูกีนี่หวานมากๆนะ ไม่ติดเปรี้ยวเลยอ่ะ คือถ้าเป็นออสตูกีเนี่ยทุกคนมันจะหวานเลยอ่ะ หวานแบบนี้นี่ ทำแยมอาจจะไม่ค่อยอร่อยนะ มันหวานเลยอ่ะ เพราะนั้นถ้าถ้าบอกว่าเอาไปอุตสาหกรรมแปรรูปเป็นน้ำผลไม้อะไรเงี้ยหรือเป็นแยมเนี่ยเราว่าเชียงใหม่ น่าจะอร่อยกว่านะถ้าดูตรงนี้เนาะ ก็แต่ว่าขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะเพื่อนชอบสายพันธุ์ไหนก็มาปลูกได้นะถ้าชอบหวานเจี๊ยบเลยก็ ดำออสตุกีนะ ถ้าเป็นเชียงใหม่หกศูนย์จะได้แบบอย่างเงี้ย ดกแล้วก็ หวานติดเปรี้ยวนิดๆนะ แต่ถ้าอยากได้แบบ หวานเจี๊ยบเลย ก็ต้องดำออสตุกีนะ อันนี้ ดำออสตุกีนะ ต้นใหญ่หน่องก็มีนะมันอยู่ที่การบำรุงอ่ะหน่องไม่ค่อยได้บำรุงมันมันก็เลย ไม่ค่อยใหญ่นะ มันก็ปลูกง่ายเหมือนกันทั้งคู่สองสายพันธุ์เนี้ยปลูกง่ายหมดเลย อย่างเงี้ย แต่เราไม่ค่อยดูแลมันไงนะ ก็ คิดสั้นๆนะแนะนำเนาะเรื่องหม่อนในในในแปลงของโกโก้จันนะมีสองสายพันธุ์นะ มีดำออสตุกีเนาะแล้วก็มีเชียงใหม่หกสิบเนาะเพื่อจะปลูกมาเป็นอุโมงค์หม่อนของเราเนาะพอถึงตรงนั้นเราก็จะได้กินผลหม่อนนะเรื่อยๆเนาะวันนี้ก็จะมาเก็บเนาะ ก็เดี๋ยว มาดูใน อี พี ต่อไปเนาะจะพาไปเก็บรายละเอียดในส่วนของ ต้นไม้อันไหนนะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปดูอีกคลิปต่อไปนะดีครับทุกคน